อืม อืม มา อืม พริกขี้หนู อืม มาวันนี้จะมาเฮ็ดนี่ก้อย ก้อยมะนาว เนื้อก้อยมะนาวพี่น้อง มาวันนี้จะมีเนื้อสามสิบกีบและก็ตับเด้อ มาส่วนผสมก็จะมีข้าวคั่ว ปุ่มใส่ลงไป อันนี้อูมามิตามใจชอบพี่น้อง มักแซ่บก็ใส่รส นี่คือพริกป่น แล้วมีพริกขั่วเอง พริกซอย หอมแดงซอย ง่ายๆรสไม่ต้องยาก พิธี อันนี้น้ำปลา จึบ ยังไม่หมดใส่ก่อน และที่สำคัญก็คือมะนาว ความเปรี้ยวตามใจชอบเลยพี่น้อง ตัวแซ่บแท้ น้ำลายแตกแล้ว อืม อ่ะใส่ สี่ซีกอืมทับเปรี้ยวๆมานี่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็หอมละไม่ต้องใช้หอมตักเนาะ <laughs> เออ น่ากินป่ะพี่น้องอืม สำหรับคนขับไพ่มักกินซุปไพ่มักกินดิบก็เอาไปคั่วได้ครับ แค่นี้ ทิดบอสลัด อืม เอาเกลือแซ่บแท้ ยองเจ้าของพร้อม สุดท้ายก็คือนี่เลย ต้นหอมผักชีผักชีไปเรื่อย เป็นจบข่าว บ่ยากง่ายๆครับ นี่แหละ แซ่บแล้ว คิดว่าบ่เผ็ดใส่อีกกัน ไป นี่ ไปจัดจานเสร็จแล้วเฮ้ย ถ้าแซ่บให้พี่น้อง มาเด้อครับ บัดนี้ แซ่บน้ำกันข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ ไปคนเดียว เดี๋ยวสิหาไป ขั้นบ่เบิดกับชีว่าบ่เบิด ปึ้ม ไปกินข้าวกัน โคชแนสวัสดีครับ มามื้อนี้ครับ ได้แล้วเรียบร้อยก้อย ก้อยมะนาว อืมคำเดียวกัน อืม ว้าว มาเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ ทั้งสุดปอลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมา เอเชียยุโรปอเมริกามากินน้ำกัน Xin chào anh em Việt Nam Đến ăn salad thịt bò với nhau mà บ่อะไรอย่างนั้นนะครับเนาะ Today I have a beef salad, very very delicious, like Isan style. มา อืม หิวข้าวแห้ง อืม มันต้องแก่แนวสวง อ้าย มาคำแรกแหกมัน นี่เลย คือเก่า บ่ได้อังยองนะครับเด้อมักกินไผสิว่ากันแล้วแต่เนาะคนมักว่าน่ะ มา อืม อืม มา อืม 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 ครับหลาย มา อืม พริกขี้หนู อืม อืมจับ อืม ผักสาบครับพี่น้อง อืม หมูผักอีนูน ผักนี่ยังมีแถบอีสานใต้เลยพี่น้องนะแถวสุรินทร์แถวศรีสะเกษแถวนั้นแหละครับ อืม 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 เม็ก หอม แห้งทอด อืม ประกอบละ โอ้ อบเอาห่อนไปเลยพี่น้อง แซ่บหลาย มา อืม อืม เอาตั้งมานี่ก็ได้เนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลบ เออบ่เห็น เผ็ดอยู่ด้วยครับพริกขี้หนูสวน โอ้หอม ผมนี่เผ็ดแบบทนได้อยู่โดยเป็นว่าเผ็ดทุรนทุรายเด้อ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เขาก็ฮ้อนอากาศก็ฮ้อน อืมอ่ะ อืม อืม แขนคำเขาอืม อืม อ๋อ มีแห้งเด้ ตัวแซ่บๆกัน อืม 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 ผักนี่มีประโยชน์สูงนะพี่น้องผักแพรว มันต้านอนุมูลอิสระเป็นเด้ อืม บ่ให้เท่ายาก บ่ให้เท่าง่าย เออบ่ให้เท่ายากสัตว์บ่ให้เท่าง่าย อืม อืม ผักเม็งในสวนอืม อืมหอม อืม หู้ฮ้อน กินบ่เบิดได้อพี่น้องนะ อืม แซ่บหลาย <laughs> มีคนมาลักจากซิมนำเนี่ย อืม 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 ไปบ่ได้เซินไปป่ะ ถึกตะข่ายไฟฟ้าเด้ อืม มาสุดท้ายแล้วบ่เบิดได้พี่น้องเด้อ อืม อิ่มละ อืม ตอนนี้ข้าวเหนียวเป็นที่แบบ อิ่มแล้ว อืม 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 แล้วตรวจสุดยอด อืม โอ้ย แซ่บหลาย อืม แซ่บสุดๆพี่น้องนะอ่ะวันนี้ผมพ่อสี่พี่น้องเมื่อหน้าเสียวเดียดมูฟแซ่บไม่กินให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเจ้าชาววีเทนบ๊ายบายกับเอเนียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายตระบังเทียยันบายยันบ๊ายบาย <laughs> love you.